วิตามินและแร่ธาตุต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้ วิตามินและแร่ธาตุที่มีอยู่หลายชนิดนั้น ถือเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย ทางการแพทย์ทำการศึกษาจนทราบมานานแล้วว่า ร่างกายของสิ่งมีชีวิตต้องการวิตามินและแร่ธาตุเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่ไม่สามารถขาดไปได้ หากร่างกายของเราขาดวิตามินและเกลือแร่ระยะเวลาหนึ่ง ก็จะเกิดความผิดปกติจนกระทั่งเกิดเป็นโรคบางอย่างได้ ดังนั้น คนทุกคนควรได้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวัน แต่ทว่าในปัจจุบันการทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานผักผลไม้ครบห้าสีในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบของคนยุคนี้ที่ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย การได้ผลิตภัณฑ์เสริมจำนวนพอประมาณ อาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ดูแลสุขภาพ วิตามินและเกลือแร่ที่เหมาะสม มีฤทธิ์ป้องกันโรค และช่วยผู้ป่วยให้ฟื้นฟูร่างกายได้เร็วขึ้น วิทยาการใหม่ล่าสุดของวงการ เสริมสร้างร่างกายด้วยวิตามินและแร่ธาตุในรูปแบบเจล ที่มีการวิจัยการดูดซึมสูงกว่าวิตามินและเกลือแร่ทั่วไปถึง ห้า เท่า ผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติ ผสานเทคโนโลยีเจลขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกา
โภชนาการที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญในปัจจุบัน และเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราได้รับสารอาหารมากมายที่ต้องการจากอาหารของเรา จากการกินอาหารจากพื้นดิน จากผักผลไม้ที่เรากิน ในยุคปัจจุบันมันยากกว่ามากที่จะได้รับแร่ธาตุและวิตามินเหล่านั้นทั้งหมด และด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เรารู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน ที่แร่ธาตุและวิตามินบางชนิดส่งผลต่อสุขภาพและกระบวนการทางชีวภาพของเรา เอ่อทุกวันนี้เราไม่ได้รับสารอาหารเหล่านี้มากเท่าที่เราต้องการ ที่จะช่วยบำรุงร่างกายในแต่ละวัน เมื่อร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่เหมาะสม มันจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันช่วยประหยัดพลังงานได้มาก หากเราไม่รับสารอาหารที่เหมาะสม ร่างกายของเราก็จะเสื่อมถอยลง เฉื่อยชา เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตของเราได้ แต่เราจะรู้สึกไม่แข็งแรง มินคือคำตอบของสิ่งนั้นครับ คือคำตอบของโภชนาการวิตามินแร่ธาตุที่เราต้องการในทุกวัน จะให้ปริมาณวิตามินทั้งหมดที่เราต้องการ วิตามินทั้งหมด พร้อมทั้งแร่ธาตุทั้งหมดด้วยครับ ด้วยการทานวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ในแต่ละวัน มันจะช่วยเสริมอาหารของเรา ช่วยให้อาหารของเราสมบูรณ์ขึ้น ด้วยความสัตย์จริงนะครับ กับสิ่งต่างๆที่เรากินในทุกวันนี้ ไม่ได้ประกอบไปด้วยสารอาหารทั้งหมดที่เราต้องการเสมอไป เมื่อเราได้รับแร่ธาตุที่เหมาะสม และวิตามินที่เหมาะสมในอาหารของเรา ร่างกายของเราจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีประสิทธิผล ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แข็งแรง มันจะช่วยเสริมกระบวนการทั้งหมดในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของสมอง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของภูมิคุ้มกัน ทั้งหมดนี้ถูกเสริมสร้างด้วยวิตามินและแร่ธาตุนั่นเองครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม พวกมันจึงได้รับการส่งเสริม MIN มีสารอาหารครบถ้วนที่จำเป็นสำหรับการบำรุงสุขภาพในทุกๆวัน นั่นก็คือวิตามินและแร่ธาตุ มีการวิจัยจำนวนมากที่บอกว่าเราต้องใช้มันมากแค่ไหน หากคุณทาน หนึ่งหมื่น เท่า ของวิตามินที่คุณต้องการแล้วล่ะก็เอ่มคุณต้องไปคุยกับคุณหมอแล้วล่ะครับ ด้วยความสัตย์จริง เราไม่แนะนำให้คุณทานวิตามินในปริมาณมากขนาดนั้น เราขอแนะนำแนวทางที่เป็นวิทยาศาสตร์ครับ เรามีวิตามิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะแนะนำ เรามีแร่ธาตุที่จะแนะนำมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในนั้น เพียงแค่คุณทาน หนึ่งถึงสอง ซองต่อวัน คุณจะได้รับวิตามินและแร่ธาตุทั้งหมดที่คุณต้องการ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง เมื่อเรารวมสารอาหารเหล่านี้เข้าด้วยกันด้วยเทคโนโลยีเจล Suspension Gel นั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก เพราะเป็นสิ่งที่ถูกดูดซับและ ละลายเข้าสู่ร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ และสิ่งที่ไม่ถูกดูดซับและละลายเป็นเจลก็จะถูกแขวนลอย มันก็จะลอยอยู่ในนั้น เมื่อนำเข้าสู่ร่างกาย เจลก็จะทำหน้าที่ในด้านการดูดซึม เข้าสู่ลำไส้อีกทางหนึ่งนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดซับในเจล หรือถูกแขวนลอยโดยเจล เจลเป็นวิธีที่เหมาะสมในการนำพาสารอาหารเหล่านี้ ในเรื่องของการเสริมวิตามินและแร่ธาตุ เทคโนโลยีเจลเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ